การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน นางสาวพรภัทราศรีแก่นจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสระบัว รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการโรงเรียนบ้านสระบัวตามแนวทางดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผล มาปรับปรุง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลและประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษา งานวิชาการ งานบริหารงานบุคคล งานงบประมาณ งานบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินงาน และนำผลไปปรับปรุง สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย เพื่อพัฒนาสถานศึกษา สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมนุมและเครือข่าย สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา โรงเรียนบ้านสระบัวได้จัดกิจกรรมในการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี ทุกวันหลังกิจกรรมหน้าเสาธง เพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อน ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ให้มีคุณภาพ และได้มาตรฐาน องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบ ต่อหน้าที่ ต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จากผลการปฏิบัติหน้าที่ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ ได้ร่วมจัดนิทรรศการ และรับเสด็จ ถวายงานการดำเนินงานตามโครงการทหารพันธุ์ดี ต่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ในนามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัด อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับพระราชทานเข็มที่ระลึก จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จพระราชดำเนินเปิดโครงการตามรอยพ่อและมรดกพ่อ ณ สหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัด ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ชนะเลิศ ด้านบริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ได้รับรางวัล นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับดีเยี่ยม ด้านบริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ได้รับอนุมัติและแต่งตั้งให้มีคุณวุฒิผู้ช่วยหัวหน้าผู้ให้การฝึกอบรม ผู้กำกับลูกเสือ เอ แอล ที และมีสิทธิประดับเครื่องหมายวุฒิแบตสามท่อน จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับดีเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมการนำหลักสูตรสถานศึกษา สู่การปฏิบัติในห้องเรียนที่ประสบผลสำเร็จ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง เป็นอย่างสูงยิ่ง สวัสดีค่ะ